เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับเกมของ ShieldWall ในตอนที่สี่นะครับด่านสี่เนี่ยบุกเกาะอังกฤษครับเปิดให้เล่นเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาจัดกันซะหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวจะลืมกันซะก่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอดูบันทึกโบราณก่อนละกันนะครับเขาได้เขียนไว้ว่าอะไรบ้างนะครับผมในบทความนี้ได้เขียนเอาไว้ว่าซีซ่าอ้างว่าในการพิชิตกอนั้นบริตันให้การสนับสนุนคนบนแผ่นดินใหญ่ในการหลบหนีหรือการต่อต้านหลายชนเผ่าที่แพ้ในแผ่นดินใหญ่หรือว่าในศึกกอเนี่ยได้ต่างลี้ภัยไปตั้งถิ่นฐานใหม่ยังเกาะอังกฤษโดยอังกฤษเนี่ยให้การช่วยเหลือการหนีทางทะเลและพวกเขาก็ไปรวมกำลังกันเพื่อต่อสู้กับซีซ่าอีกครั้งหนึ่งในปีที่ห้าสิบหกก่อนคริสตกาลแล้วก็ในช่วงปลายฤดูร้อนที่ห้าสิบห้าก่อนคริสตกาลซีซ่าตัดสินใจจะเดินทางไปอังกฤษเขาระดมกองทัพได้อย่างมากมายพร้อมจะไปรบก็จะประกอบไปด้วยกองพันที่เจ็ดกับกองพันที่สิบแล้วก็กองเรือรบพร้อมด้วยกองเรือสนับสนุนอีกมากมายมากพอที่จะไปยึดอังกฤษได้เลยนะครับแล้วก็อันนี้สุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าในเริ่มแรกของศึกนี้ซีซ่าได้รีบพากองทัพออกจากท่าเรือไปตอนบ่ายสามถึงอังกฤษตอนเที่ยงคืนของวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมหลังจากนั้นกองทัพทั้งหมดของซีซ่าก็ไปรวมตัวกันเพื่อจัดตั้งเป็นกองพลรบที่โพซิบี้เพื่อเริ่มแผนการยึดอังกฤษทางตอนใต้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะครับอ่าไปเดี๋ยวเราจะไปเข้าสงครามเลยละกันนะครับสตาร์ทเกมลุยฮะเราต้องไปเจอกับอะไรบ้างก็ไม่รู้ครับในวันนี้แต่เราเนี่ยรับบทบาทเป็นจูเลียสซีซ่าเลยนะครับโอ้โหดูดิเกาะใหม่กับดาบโล่อย่างสวยครับแต่ขาดอย่างเดียวคือเรานั้นหัวเหม่งไปนิดนึงเนี่ย <laughs> สะท้อนแสงวิบวับเลยคุณผู้ชมโอ้โหเงางามเหลือเกินนะฮะหัวเหม่งครับหัวเหม่งเรามาพร้อมกับเรือสองลำนะครับเรือสองลำเนี่ยเป็นตัวแทนของสองกองพันก็คือเจ็ดกับสิบนะครับผม อ่ะทหารออกมาเลยติดตามข้าเข้าสู่สงคราม มาเลยครับชาวโรมโดดจากเรืออย่างหล่ออ้าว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 อะไรเนี่ยหัวทิ่มเป็นแถวเลยครับ หรือว่าทหารเราเมาเรือ ก็เป็นไปได้นะ สงครามในวันนี้ครับเราต้องรบถึงสามสีหรือว่าสามแก๊งก็คือแก๊งสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินครับผม วุ่นวายมากด้านหน้าเจอแก๊งสีฟ้าแล้วอะ เฮ้ยผมว่ามันมีคนเยอะกว่าเรานะ เออเออมันใช่ครับคนเยอะกว่าเราด้วยไม่ได้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ครับเดี๋ยวเราแพ้ ใจเย็นก่อนดีกว่า ต้องใจเย็นๆเข้าไว้ข้าศึกไปแล้วโอเค แล้วก็เข้าเลยครับถ้ามันไปอ่ะ มันทิ้งโอกาสแล้วในการป้องกันเอาจุดก่อนเพื่อยึดพื้นที่เอาตังไว้ใช้ครับตังสำคัญมากตังสร้างกองทัพได้เลยสำคัญนะครับ ตังเราตอนนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเองอ่ะโคตรน้อยเลย จุด บี มาแล้วครับปราบเข้าให้ ด้านหน้าเราไปเลยด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดสงครามหลักนี่ว่าโอ้โห รบกันนัวครับ น้ำเงินกับฟ้าแล้วก็เขียวมาแจมด้วย เฮ้ย รอก่อนพวกรอก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ช้าๆได้พาเล่มงามเว้ย รอมันจบศึกก่อนนะ ตังเราสองร้อย สองร้อยอัพเปาหอกจัดไป ทุกคนเตรียมพร้อมเควียงลุย อัดมันเลย สองต่อหนึ่งมันแฟร์ไหมเนี่ย ขากันไว้แล้ว เออแจมครับสีน้ำเงินมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยก่อนถอยก่อน น้ำเงินเนี่ยดูแต้มมันดิแต้มมันห้าร้อยจะหกร้อยเลยครับเราสู้เราแพ้ไม่ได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 ้ เราจะบ้าไม่ได้ใจเย็นใจเย็น จุด C ถูกสีฟ้ายึดเหรอ แล้วก็สีฟ้าเหมือนจะเข้าตรงกลางนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยจะไปสู้กับแก๊งสีเขียว ก็คือด้านหน้าเรานี่เอง ผมว่าผมล่อสีฟ้ามาดีกว่า สีฟ้าทางนี้ ตามมาเลยน้ำเงินเอาตีนมาให้ฝากทีนั่นแหละแก๊งแดงแก๊งแดงตามผมมานะสามคนทางนี้โอ้จับเจ้าจับเจ้าเจ้าเฮ้อ มันจะฆ่าผมแล้วสวยคอยแน่ฆ่ามันเลย สู้ศึก แก๊งสีเขียวข้างหลังเหรอ ต้องล่อต้องล่อ ประจำที่ไว้ ไอ้แก๊งเขียว เอาพวกพาเพื่อนมาให้แล้ว <laughs> แก๊งแดงอันนี้บ้านน้ำเงินนี่หว่านะครับข้างหน้า สีแดงตามเรามาครับ เฮ้ยสีเขียวมันวิ่งตามผมมาว่ะ <laughs> จะมาทำไม ก็ไป ไอ้แก๊งนี้อ่ามันกลับมาแล้ว เรายึดจุดของสีฟ้าก่อนครับ สีฟ้าอยู่ไหนวะเนี่ยบ้านมันอะข้างหลังนี่ว่านี่ไงธงฟ้า มันมาหาเราแล้วพวก เตรียมพร้อมเลย เตรียมรับศึกสีฟ้าได้ เอาเลยประจันบาน ปาหอกหลอยดีกว่าเราเออ สู้กับมัน ในเขตนี้เราสามารถชนะได้ เราได้เปรียบพื้นที่ แล้วก็ตามนั้นเฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ได้พักเลยว่ะสู้มันเลย บนเนินได้เปรียบอยู่แล้วแหละ เออ ใส่หัว สิบหกนายสิบห้านายพร้อมนะ ยืนหยัดไว้ทหารยืนหยัดไว้ โอเคเอาโดนเพื่อนเฉยเลยขอโทษทีสีฟ้ามาแล้วพวกเรา เอ้ยแต่คนมันโคตรน้อยคนมันน้อยแล้วพวกเราฆ่ามันจังหวะทอง สู้เสร็จปุ๊บเนี่ยต้องเข้าบ้านมันเลยนะครับ บ้านมันอยู่ใกล้มาก อือ ทหารตามมา สีฟ้าจะต้องแพ้ก่อนในศึกนี้ คนมันหมดเลยครับหรือว่าตังค์มันหมดนั่นเองตังค์มันหมดแล้ววะดิแบบเนี้ย <laughs> ตังหมดแล้วสีฟ้าเอ้ย ซวยไป บอกแล้วว่าเงินสำคัญมาก ถ้าเงินหมดคือจบครับ เอาละ ก็เท่ากับว่าเหลือแค่สีเขียวกับสีน้ำเงินแล้วตอนนี้ ได้จุดแล้วเว้ย ขยี้แม่ทัพมันเลย ทำเป็นซ่านักไอ้หนวด ไอ้หนวดตายละ ตามมาตามมา เราจะไปเอาจุด B คืนก่อน แล้วก็ตามด้วย E กับเอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย สู้มัน สิบเก้านายนี่แหละ ไหวอยู่ ป่าหอก อู้ซอ เฮ้ย เราไม่ไหวเหรอเนี่ย เหมือนจะไม่ค่อยไหวนะครับทหารเรา เหลือเจ็ดนายแล้วอะ ไหวดิ ไม่ไหววะครับ โอ้ยปาหอกโดนเพื่อนอีกแล้ว <laughs> แม่นกับเพื่อนเหลือเกินวะเนี่ย ข้าศึกไม่เคยแม่นเลย ทหารได้เจ็ดแปดนายเองเหรอเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน ข้างบนนี้ เออโดนละ โดนข้าศึกนะ เออ หรือสามนาย ต้องดาบแล้วแหละ โอเคจบครับ แม่ ศึกนี้ <laughs> เอาเรื่องมาก สงครามวันนี้โคตรโหดเลยครับ ข้าศึกมาถี่มากเลยอะ เราแทบไม่ได้พักเลย แต่ก็นี่คือจังหวะทองในการพักทัพนะครับ ตังเราโคตรน้อยเลย เอาละแปดนายนะ สีน้ำเงินไปฝั่งนู้น เหมือนจะกลับบ้านหรือเปล่าไม่แน่ใจ เรากลับไปเอาจุด B ของเราก่อนแล้วกันนะครับ พื้นที่ในการหาเงินเลยนะเนี่ย ไอ้สีเขียวเนี่ยก็ต้องเสียตังค์เยอะเมื่อรบกับเราไปนะครับ มันพลาดแล้ว จุดนี้นะ ผมว่าศึกหนักสุดของวันเนี่ยจะเป็นศึกกับพวกสีน้ำเงินเลยครับ สีเขียวไม่เท่าไหร่มั้ง ตังค์มันน้อยนะครับ เดี๋ยวเราตังค์สองร้อยปุ๊บเนี่ยต้องอัพเป็นอื่นแล้ว อัพเป็น Centurion Centurion ต้องมี skill นะครับ เดี๋ยวเราเข้าเรื่อยๆจุดจุด จุดมาแล้ว อ่ะพวกเราไปต่อ ได้สี่พื้นที่นะครับเรา ตังจะเป็นทหารชุดใหม่ก็ไม่มีเลยครับ <laughs> ตังขึ้นช้า ขนาดได้หลายจุดนะเนี่ยยังขึ้นช้าเลย จุดตรงนี้ เอาก่อนละกันวะ โรมันรวยเสมอ ยึดจุดนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ต้องกลับไปหาจุดสีเขียวก่อน เพื่อจบสีเขียวแล้วก็ไปสู้สีน้ำเงิน ได้แล้ว เอาสีเขียวมาแล้วพวกข้างหน้าเรานี่เอง เตรียมปาหอก เคลี้ยงไปเลย ลุย น้อยนี่หว่า คนมาเริ่มน้อยแสดงว่าตังค์มันน้อยครับ แบบนี้ ประเมินได้เลย ตามมา แม่ทัพเหลือไว้หนึ่งนะ เหลือแม่ทัพมันไว้ เอาแล้ว สิ้นสุดจุดสีเขียว จบศึกสีเขียวเลยครับ สงครามวันนี้ไวมากเลย ตอนแรกเหมือนจะโหดนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว สีเขียวไปตายเลยครับแม่ทัพมัน ไปสู้กับน้ำเงิน เยี่ยมมาก มาละ สิบเก้านาย ตังเราสองร้อย อัพเซนจูเลียนของข้าออกมาเลย แล้วก็เตรียมตัวใส่อินซีครับ เพื่อยึดไว น้ำเงิน ไอ้น้ำเงินเนี่ยมันยึดจุด E เสร็จปุ๊บมันกลับเลยอะแล้วก็ไม่ไปต่อนะครับ เหมือนเฝ้าบ้านอะ <laughs> อะไรของมันวะ แต่ตังมันนำมากเลยครับ ตังมันหรือว่าแต้มมันอะ สองพัน กว่าๆแล้วอะ ตังน่าจะเยอะด้วย โอเค เราสองร้อยรอบนี้ สองร้อย อัพเป็นอินซี อยู่บริเตนนีเนี่ยต้องมีอินซีนะครับ พลถือล่ออินซีขึ้นแล้ว แจม รอมันออกมา มันต้องออกมาหาเรา ออกมาเลยบริเตเนีย เราจะปาหอกใส่หน้ามันเลยครับ ออกมา ไม่ออกว่ะ รอให้เราไปหาสินะ แล้วก็รอจังหวะเราแพ้ โอ้โห คนมันป้อมมันสามคนเลยอะ มันจัดทัพออกมาหาเราแล้วพวกทหารทุกคน เตรียมพร้อมไว้ เฮ้ยเฮ้ยกระดองเตา โอ้ยไม่ทัน โดนเราคนเดียวเลยมั้งเนี่ย รอมันเปิดโล่ก่อน โหโล่มันโคตรเท่เลยวะ มาดิ อย่ามึน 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 เอาเลย ลุย สู้ศึก เจ้าจักจักจักเอา ซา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 กัน อีกรองจ้าจ้าจ้า โอเค น้ำเงินมันโหดจังวะ เราไหวไหมเนี่ย น่าจะไม่ไหวนะครับ เออ ไม่ไหวว่ะ ตายเกลื่อนเลยครับเรา เอาทหาร น้ำเงินชนะเราครับ มันเก่ง มันเก่ง มันเก่งเพราะว่าทหารชุดใหม่มันอ่ะเยอะแล้ว เราเป็นทหารชุดเก่าอยู่นะครับ ต้องอัปเกรดแล้วแหละ มา ชุดใหม่มันต้องเจอกับชุดใหม่เราเดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอเคลียร์ชุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มันมาอีกแล้ว ไอ้โล่กลมเนี่ยคือทหารแบบเก่า ไอ้โล่เหลี่ยมของมันเนี่ยคือทหารแบบใหม่มันฮะ หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ น่าจะใช่มั้ง ลุย รอบนี้เราจะไม่ตาย เมื่อกี้เนี่ยเลือดเราน้อยด้วย อ่าสอยด้วยหอกเนี่ย เคยเจอหอกโรมันเปล่า นี่ รอบนี้กูไม่แพ้แล้วเว้ย เออ นั่นแหละครับ เยี่ยม ตายยัง ไม่ตายเหรอ นั่นแหละ โอเคครับ น้ำเงินกลายเป็นศัตรูจุดฉกาจของฝ่ายเราไปแล้วนะครับ ตอนนี้ ตังสองร้อยแล้ว สองร้อยรอบนี้เอาเป็นอัพเลือดดีกว่านะครับ รีเลือดไวหน่อย เลือดสำคัญมาก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเราตายอีกนะครับ เรามี skill ขึ้นไหมเนี่ย skill เราเนี่ยไม่ขึ้นเลยครับ โอ้โห ขึ้นน้อยมาก น้ำเงินมาอีกแล้วอ่ะ <laughs> มันจัดทัพมาหาเราแบบต่อเนื่องเลย ไอ้บ้าเอ้ย เอ็งชอบสงครามเหรอวะ เคลี้ยงไปเลย เออดิ ต่างคนต่างโดน ในจุดนะ สู้ในจุดนะ ประจำที่ โคตรเยอะเลย ลุย เข้าไปฆ่ามันเลย นั่นแหละ เป่าแตรหน่อย skill เรามาแล้วต้องรีบ up ครับ up damage เน้นๆมา เฮ้ยแต่ทัพเราเหมือนจะใกล้สู้กับมันได้แล้วนะครับเนี่ย เยี่ยมทหารเยี่ยม Legendary ข้าเลือกเจ้าแล้วออกมาเลย เฮ้ยมันมาเสริมอย่างไวเลยอะ <laughs> ไม่ขาดตอน <laughs> มันมาแบบไม่ขาดตอนเลยครับ อะไรวะ ไม่ได้พักเลยอะ ทุกคนเตรียมพร้อมไว้ใจเย็นใจเย็นตังเราพออัพยี่สิบห้าคน เกณฑ์เพิ่มลุย ขอสู้กับทหารหน่อยนะ เออ แต้มเราขึ้นอีกแล้วเยี่ยมครับแต้มขึ้นก็รีบอัพไว้ จะได้เก่งๆ เอานะ ตังหมดแล้วมั้งฝ่ายมันอะ Legendary ออกมายี่สิบห้าคนให้ครบไข่วะเนี่ยมึงเอ้าเหรอ ตาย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 เรียบร้อยสองตัวโอ้โห กระดองเต่า มันปามาหาเรา มันออกมาโคตรไวเลย <laughs> ไวไวมากเลย จัดกองทัพ เควียงประจันบานเข้าไปเลย โอ้โหล้มโคตรเยอะฝ่ายข้าศึก ประหยัดเลือดครับประหยัดเลือด นั่นแหละตายตายแม่ทัพมันเอาละทหารออกมา up skill ก่อน up skill เป็นสายป้องกันนะครับแล้วก็ลุยเลยตามเข้ามา กองทัพกระดองเต่า เตรียมพร้อม พร้อมนะ เดี๋ยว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  มันมาอีกแล้วอะ มาอีกแล้ว up skill ปาหอก อีกดอกหนึ่ง missile อะ จัดแถวทหาร เข้ามา เอ้าเวนผมโดนสกัดด้วยหอกมัน เอ้าโหปลาอะไรวะเนี่ย <laughs> ระยะไปชิดปลาไปนู่นเลย เออ เออ สิบห้านายไม่ไหวหรอกตีไม่ได้ ไอคนมันป้อมมันเยอะเกินไปครับ มาเอาคนเพิ่มก่อนนะ สู้มัน โอเค ชุดใหม่มาอีกแล้วครับโอ้โหเฮ้ยตังมึงไม่หมดหน่อยเหรอ มีสายกระดองเตา เยี่ยม เราเอาบ้าง มาดิเปิดทางหน่อยเปิดทางหน่อย เควียงเออนี่แหละโดนละลุยเลยไอ้แม่ทัพ เออ ไงหลังไปดิ ตายตายตายชักดิ้นชักงอ up skill ครับ up เลือดทุกคนกระดองเตา แล้วตามเข้ามา เอาลุยหน้าเดิน มันมาอีกแล้ว มันเกิดมาอีกแล้วครับ อย่าไปกลัวมันทหาร แค่กันเอาไว้แค่กันเอาไว้ skill ประจันบาน ไอ้ปลาหอกเหรอเนี่ย ไม่โดน ต่ำไปนิดนึง โดนแล้วมั้งเนี่ย โดนโล่มันว่ะ เออเฮ้ยไงหลังอีกดอกหนึ่ง ฮึบ สู้ไว้เดี๋ยวไปเอาคนมาเพิ่มให้ Centurion ตายว่ะ สู้ไว้ก่อนทหารเข้าไปเลยครับ ขอทหารเพิ่ม ออกมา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  ต้องแบบว่าอย่าขาดตอนนะครับงานนี้ เข้าไปสู้เลย ในนี้นี่แหละ อ๋อเจอปลาหอกแล้วเรา อือ คนเราน้อยไปว่ะ เอาคนเพิ่มแป๊บนึง ไม่ได้ครับไม่ได้ เราเสียเปรียบที่มันเนี่ยสามารถสร้างทหารมาสู้กับเราได้แบบต่อเนื่องนะครับไอ้ฝ่ายน้ำเงินเนี่ย มันยากยากยาก ตังมันก็ เอามาจากไหนวะจุดไม่มีไม่ใช่เหรอ <laughs> โคตรโกงเลย เข้าไปพวก แม่ทัพ พลถือล่อ แม่ทัพเหรอเอ้ย หัวทิ่มไปดิ ยี่สิบห้านายเตรียมพร้อม รอบนี้ต้องได้แล้ววะ กระดองเต่า จะไปแบบไม่มีการคุ้มกันไม่ได้นะครับขนาดกระดองเต่ายังเจ็บเลย missile ลุย ต้องค่ายพวกนี้ก่อน ไม่งั้นมันหลอยเอาได้สบายครับตายละหนึ่ง นี่สามเหรอเนี่ยสี่คนเลยอ่ะ โอ้ยหมดแล้วคนเราเวนเอ้ย ศึกวันนี้โคตรยากเลยอะ ทหารของข้าออกมา เราสู้ในเขตเราบ้างดีกว่า มันถอยไหมไม่ถอยวะ เนี่ยดูแต้มมันคุณผู้ชมครับแต้มมันเนี่ยขึ้นไวพอๆกับเราซึ่งหมายความว่าค่าเงินมันเนี่ยต้องดีดตัวสูงเหมือนเราครับก็เลยสู้ยากไง เงินมันไวมากเลย เอาแล้วนะ missile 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 cooldown อีกหนึ่งวิเท่านั้น missile ลุย ถ้าจบมันได้ทุกอย่างก็จบแล้วเนี่ย ไอ้แม่ทัพไอ้แม่ทัพ อ้าวโดนเพื่อนเฉยขอโทษ <laughs> พร้อมนะแต้มสองร้อย สองร้อยรอบนี้อัพเป็น skill ตีเมืองดีกว่านะครับต้องใช้แล้วแหละสำคัญมาก มันมาอีกแล้ว ทุกคน ประจำที่รอปลาหอก สู้เสร็จปุ๊บนะครับต้องรีบวิ่งเข้าเลยโอกาสทอง ถ้าชนะนะ มีทรายหมดว่ะกระดองเตา ลุย เข้าไปเลย skill มาแล้ว อัพนี่เลยฮะ สายเลือดเน้นเลือดก่อน ชนะไหมเนี่ย ยัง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  ฝั่งนี้ ชนะแล้วพวกเราเอาเลย กำแพงพังไปแล้วประตูโอ้โหบ้านโคตรใหญ่เลยว่ะถึงว่าทำไมได้ตังค์เยอะ เข้าไปฆ่ามัน เดี๋ยวฆ่าพวกนี้ก่อน ไม่งั้นเนี่ยมันก็ปาหอกใส่เราเรื่อยๆครับ ไหวไหมไหวไหม สิบสามนายไปเอาคนเพิ่มก่อนดีกว่า เพื่อความต่อเนื่องนะครับ เพื่อความต่อเนื่อง เหลือเจ็ดนายแล้วอ่ะ ออกมาออกมาออกมาเร็ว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 เพื่อนรออยู่ พร้อม เรากลับมาว่ะแต่ข้าศึกบาดเจ็บเยอะ สู้ต่อไปเลย มันปา missile ใส่เรา เหลือคนทหาร missile เอาเวนเอ้ยระยะไม่ได้องศาไม่ดี Centurion ระวังนะ เออ เออ แหลมมาก up skill ครับแล้วก็ลุยต่อเลยเน้นเลือดๆไว้ เข้าไปยึดมัน กด skill ด้วย นั่นแหละทุ่มมันซะแล้วก็เราสามารถยึดได้แล้วนะครับโอ้โห ถึงว่าทำไมตังค์มันขึ้นเยอะมากเลยครับแล้วก็สามารถมีทหารเนี่ยมาสู้กับเราต่อเนื่องคือบ้านมันใหญ่มากไง คือเมืองมันเมืองเดียวเนี่ยถ้ากลับจุด A ถึงจุด F เลยอะ <laughs> โคตรเอาเปรียบชาวบ้านเลยสีน้ำเงินในบ้าเอ้ย ตายซะโอ้โหโคตรยากเลยครับ น้ำเงินมันตังเยอะไงก็เลยยากนะครับ อ่ะแต่เราก็สามารถชนะได้นะครับผมศึกในวันนี้จบเรียบร้อยเลยครับก็ถ้าชอบในเกมนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนี้นะฮะ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมากไอ้น้ำเงินนี่ทำเหนื่อยเลยครับไปเลยครับวันนี้